สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับทีมช่างอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครนะคะ วันนี้เจ๊จะมานำเสนอ รถเจ็ดสิบขยายปากเป็นเก้าห้าเกียวดันพันไร่รุ่นดันลั่นทุ่งของเรานะคะแล้วก็ลูกปากรถเกี่ยวใหญ่ ปูพื้นปากปูพื้นคอนะคะคันนี้ เจ็ดสิบขยายออกสองข้าง ทำสีให้สีสันสดใสตามที่ลูกค้าต้องการ สายพันธุ์คู่ แล้วก็จัดตู้เบาคันนี้ก็คือปูฝา ตู้ให้นะคะ เพราะว่าข้างในมันฉีกขาดเดี๋ยวเราไปดูทางนั้นค่ะตอนนี้ลูกค้าติดคอสปริงมาแล้ว ตรงนั้นนะคะ ฝาตู้ขอบตู้นวดเราจะทำให้กับลูกค้าใหม่ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืน คือเซ็ต ตู้นวดนะคะ เซ็ตตั้งแต่ปากคอตู้นวดก็คือเราจะเช็คให้กับลูกค้าใหม่หมดเลย ลูกค้าก็จะไปทำแค่ช่วงล่างใหม่เองเท่านั้น ส่วนอื่นเราเช็คให้ใหม่หมดค่ะลูกปืนตรง ส่วนรถสเตอร์ต่างๆ เราจะเช็คให้กับลูกค้าหมดทุกอย่างค่ะ คันนี้เตรียมพร้อมลุยนาปังนะคะแต่ช่วงล่างลูกค้าไปทำเองค่ะ อ่าลูกค้าจะไปทำเองช่วงล่าง ส่วนอื่นก็คือให้ช่างเช็คให้หมด คันนี้เตรียมพร้อมส่งค่ะ เตรียมพร้อมส่งรถของพี่ปิยะ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ส่วนสีนะคะลูกค้าอยากได้สีไหนโทรมาได้ค่ะ เมื่อจบคิวงานกับเราแล้วเราไปเก็บเอาฝาลูกค้าก็สามารถบอกเราได้ว่าลูกค้าจะเอาเราลูกปักสีไหนลูกดาวสีไหนนะคะช่วงนี้ก็ยังรับคิวงานขยายปากอยู่นะคะก็โทรเข้ามาได้ศูนย์หกหนึ่ง หกสองหก สามสองสามสองอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครโทรมาได้ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ทีมช่างเราก็จะทำการทดสอบรถให้กับลูกค้านะคะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็จะลืมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกสองหก สามสองสามสอง อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ ค่ะ ช่างเราก็ทดสอบเสร็จแล้วเตรียมส่งมอบค่ะ